เอาล่ะครับเดี๋ยวผมขอต้องขออนุญาตลองชิม
ได้เลยค่ะให้ชิมก่อน
อันนี้ผัด สามสหายเนาะ
ใช่แล้ว
ต้องค่อยๆไล่ไปครับอันนี้อ่าเห็ดออรินจิทานคู่กับเต้าหู้
อา อา
นำไปทอด
อือฮึ
นะครับ อันนี้ก็จะดีต่อสุขภาพ
อือฮึ
ไขมันจะน้อยทานแล้วก็ทานเห็ดก็จะดี
อือฮึ
นะครับนี่ครับคุณผู้ชมผัดสามสหาย
อืม
อืม ตัวเห็ดเขาจะ กรึบๆแล้วก็รสชาติของ น้ำซอสที่ผัดอ่ะมันจะหอม
อืม
มันจะละมุนมันจะมันจะไม่เค็ม มันจะไม่หวานอ่ามันจะพอดีแล้วก็ตัวเต้าหู้ตอนแรกผมนึกว่ามันจะกรอบกรอบแบบ
มันจะพอดีใช่ไหมคะอืม อือ
กรอบแข็งแข็งเลยแต่ปรากฏว่าข้างในมันจะเป็นนุ่มอืมมันจะนุ่มมาก
อืม มันจะนุ่มอืมอือฮึ อือฮึ
นะครับ
อืม
อืม ต่อไปมาถึง เมนูทอดมันปลากายซึ่งบอกว่าที่นี่ใช้เนื้อปลากายแท้ๆเลย
อืม แท้ใช่
แล้วอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เหนียวมันจะไม่ขึ้นภาษาคนโบราณเขาบอกนะครับ
อือฮึอือฮึ
ต้องพิถีพิถันกับมันหน่อยแล้วเห็นเมื่อกี้พี่รัฐบอกว่าเมนูนี้ขึ้นชื่อด้วยของที่นี่อ่า
ใช่ค่ะ ลูกค้ามาทานบางทีก็สั่ง สอง จาน สาม จานใช่ค่ะใช่อือฮึ
อ่า นะครับ นี่ครับ อืม กัดเข้าไปหนึบเลยอ่ะ
อืม
หนึบมันจะมันจะไม่ได้เหนียวแบบยางพารา <laughs> มันจะหนึบหนึบ
อืมอืม
คือการขึ้นของเวลาเราทำเราต้องตี
เวลาเราตี ใช่แล้ว
ใช่
อือฮึ
แล้วไม่คาวรสชาติพอดีถ้าคนทำไม่เป็นมันจะคาวแล้วมันก็จะไม่มันก็จะไม่ฟูมันจะไม่หนึบมันจะเละๆเลยอืม
อืม อืมอือฮึ อือ
ต่อมาเป็น อันนี้ก็เมนูดังอีกหนึ่งเมนู
ใช่ อีกเมนูหนึ่ง
เอาล่ะครับ ส้มตำ
อืม
แล้วก็
ปลาดุก
ปลาดุกฟูซึ่งไม่ค่อยมีที่ไหนเขาทำกัน
อืม
อันนี้ใครเป็นคนคิดอะครับ
อือฮึ คะ
อันนี้เมนู
ก็ช่วย ๆ กันค่ะอือฮึพอดี
ช่วยๆกันคิด
มันจะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งนะ
อ่า
ส้มตำยอดมะพร้าวอ่อน
อืม
อื ม
นี่ครับ
อืม อันนี้ให้แลสวยงามแต่เวลาทานนี่เราต้องมาคลุกรวมกัน
อืม อืม อืม
ให้เข้าเนื้อ
อืม
ใช่
เขาบอกว่าน้ำของน้ำส้มตำเนี่ยเข้าไปอยู่ที่
ใช่
ตัวเนื้อปลาดุกแล้วแปลกอะอย่างแรกคือแปลก
อืม
ที่ทานเข้าไปแล้วมันแปลกแล้วก็รสชาติของส้มตำมันพอดี
อืม
คือมันก็จะไม่เผ็ดมาก
อืม
อ่าไปเป็น
อ้าว
แกงคั่วยอดมะพร้าวอ่อน
แกงคั่วยอดมะพร้าวอ่อนครับ
อันนี้น่าจะอร่อยเพราะว่าตัวของยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ย
ใช
เขาจะเขาจะอร่อยอยู่แล้ว
่ มันจะมีความหวานของมันอยู่แล้วเนาะ
นี่นะครับ ใช
อื่ม
โอเคนะครับ ผมลองชิมกับอันนี้แกงกะใส่อะไรมั่งอะครับ
มี ก็แกงเผ็ดเราเนี่ยค่ะ น้ำพริกแกงเผ็ดเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
วันนี้ใช้เป็นเนื้อหมูป่ะครับ เนื้อหมูอ่า
ใช่เนื้อหมู
ใส่เป็นเนื้อหมูแล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อนนี่ครับ
ยอดมะพร้าวอ่อน ปรุงรส อืม
อือหือ อือหือ ต้องบอกว่า ผมเป็นคนชอบกินแกงกะทิทานแกงกะทิ
อืม อืม
สิ่งแรกที่เข้าไปคือ หอมอยู่ในเนี้ย หอมมากแล้วมันมันมันหวาน
อืม ใช่แล้วเครื่องแกงนี่โดยมากในร้านนี่ทำเองกันหมดเลยไม่ซื้อเครื่องใช่ไม่ซื้อเครื่องแกงเลย
ตำเองด้วย เห็นเมื่อกี้ กระซิบบอกผมว่าตำใหม่ด้วยทุกวันมันสดใหม่มันเลยมันเลยหอมไม่เหม็นเปรี้ยวนะครับต่อมานี่เป็นเมนูนะครับที่
อืมใช่ใช่ ทับทิมทอดสมุนไพร
ปลาทับทิมทอดสมุนไพรก็คือ
ใช่แล้วทอดสมุนไพร
เอาปลาทับทิมเนื้อปลาทับทิมไปทอดกรอบแล้วก็
ไปทอดก่อนใช่
มันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรก็จะมีเป็นอะไรบ้างเอ่ย
แล้วก็ตามด้วยใช่ สมุนไพร มีหอมมีกระชายมีตะไคร้
ครับ อ๋
เออมีพริกไทยดาวไอ้พริกไทยอะไรพริกไทยอ่อน
อ พริกไทยอ่อนด้วย
เออ แล้วก็พริก
ทาน อ่าทานคู่กับเป็น
เออ ใช่น้ำจิ้มสามรส
อ่าอันนี้ดีครับ
เออ
ดีกับสุขภาพสาวๆน่าจะชอบ่นะครับ
อืม ใช แล้วก็มีใบโหระพาด้วยอืม
อ่านี่ครับ อืม หอมสมุนไพร แล้วก็ตัวเนื้อปลาสาหร่ายมันจะกรอบแต่ข้างในมันจะนุ่มแล้วทานคู่กับตัวน้ำจิ้มเข้ากันได้ดี
อืม
อืม เอาละครับคุณผู้ชมครับ มาถึงเมนูพระเอกแล้วอันนี้ครับแกงส้มผักรวมที่คว้ารางวัลชนะเลิศจากทั่วประเทศรางวัลที่หนึ่ง
อืม
จากทั่วประเทศ ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมเป็นเมนู พื้นบ้านที่คนไทยรู้จักกันดี นี่ แต่มีดียังไงถึงเอาเมนูพื้นบ้านแบบนี้ไปประกวดกับเขาจนได้ที่หนึ่งนะ
อืม
อยู่ในนี้แล้วครับพี่รัฐ
ใช่แล้ว
อ่า อันนี้ก็จะเป็นผักรวมแล้วก็เป็นกุ้งเนาะ
<clears throat>
ครับ นี่ อืม เข้มข้นมาก ตัวเขาเรียกว่า ตัวพริกแกงตัวพริกพริกแกงส้มอะไรเงี้ย
ใช่
รสชาติเข้มข้นมากแล้วก็ รู้เลยว่ามีเนื้อปลาใส่ลงไปด้วย ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงครับสำหรับเมนูแนะนำของร้านเฮือนห้วยแก้วครับแต่กฎของรายการครับพี่รัฐครับ ต้องเปิดเผยหนึ่งเมนู
อืม
ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบสูตรเด็ดเคล็ดลับวันนี้เฮือนห้วยแก้วเปิดเผยเป็น
อ๋อ แกงส้มค่ะ
เป็นตัวพระเอกเลยนะ
ใช่ให้เลยค่ะสูตรแกงส้มใช่
รางวัลที่หนึ่งเลยนะ แล้วถ้าเกิดคนอื่นเขาจำแล้วเขาไปทำตาม
ไม่เป็นไรค่ะ
เรายินดี
ยินดีค่ะอืม
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเปิดเผยเป็นเมนูแกงส้มผักรวมของร้านเฮือนห้วยแก้วครับแต่ช่วงนี้พักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าตามเข้าครัวครับ
ช่วง Top Secret
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Topstar พาชิมแล้วครับคุณผู้ชม อย่างที่เราเกริ่นกันไว้ช่วงเมื่อกี้ครับ ว่าวันนี้เราจะเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับเมนูแกงส้มผักรวม วันนี้เดี๋ยวพี่รัฐจะแสดงฝีมือเองเลยไหม
อ๋อวันนี้ให้กุ๊กทำค่ะ
ให้เชฟให้กุ๊กทำนะครับ
ใช่ให้กุ๊กทำ
ชื่อเชฟอะไรครับ
แอนค่ะ
เชฟแอนครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตามหาเชฟแอนกัน เพื่อที่จะไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับเมนูแกงส้มผักรวมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันเชฟแอนนะคะ จะมาทำแกงส้มนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาดูส่วนผสมของน้ำพริกก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำ อ่ากระชาย หอมแดง เกลือ พริกเม็ดเล็ก พริกเม็ดใหญ่ แล้วก็ กะปิ แล้วก็เนื้อปลาช่อนนะคะ และส่วนผักก็จะมีผักกระเฉด ผักกาดขาว ดอกกะหล่ำ ถั่วฝักยาว แครอทนะคะ ค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำโขลกน้ำพริกนะคะ ก็จะมี เอาส่วนผสมทุกอย่างมารวมกันแล้วโขลกในครกนะคะ แล้วก็จะได้น้ำพริกนี้ออกมานะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำน้ำแกงนะคะ อ่า หลังจากที่เราโขลกน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาน้ำแกงใส่ลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำตาลค่ะ ค่ะ ปรุงให้ออกรสเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ก็จะมีแครอท หัวไชเท้านะคะ ดอกกะหล่ำค่ะ ค่ะ หลังจากที่ใส่ดอกกะหล่ำนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาว ลงไปนะคะ อ่า รอให้ผักที่แข็งๆสุกก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่ผักกาดขาว ลงไปนะคะ สุดท้ายก็เป็นผักกระเฉดนะคะ ค่ะ หลังจากที่ถั่วนิ่มแล้วนะคะ หรือว่าผักแข็งๆที่อยู่ในหม้อสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่กุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักอ่อนลงไปนะคะ หลังจากที่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักใส่หม้อค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็ได้แกงส้มร้านอาหารเฮือนห้วยแก้วมาหนึ่งหม้อนะคะ